ชวนมาวิเคราะห์หาสาเหตุว่าทำไมคนถึงบอกว่าร้อยไหมไปแล้วเนี่ยบางคนสองเดือนก็ตกละสามเดือนก็ตกบางคนบอกว่าอยู่ได้ตั้งสองปีอะไรกันแน่ที่ทำให้ผลลัพธ์จากการร้อยไหมบางคนอยู่ได้ไม่นานแต่ว่าบางคนอยู่ได้นาน สวัสดีค่ะหมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์พร้อมๆกับหมอไปเลยละกันค่ะว่าปัญหาเคสต่างๆที่เขาบ่นกันว่าเนี่ยอย่าไปร้อยเลยไหมอ่ะร้อยไปแล้วอยู่ได้ไม่นานจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างหมอมารวบรวมให้ทั้งหมดหกสาเหตุค่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันแต่ละข้อเลยนะคะสำหรับสาเหตุนะคะที่ทำให้เราร้อยไหมไปแล้วเนี่ยตกไวผลลัพธ์อยู่ได้ไม่นานข้อที่หนึ่งนะคะโฟกัสไปที่ตัวไหมเลยว่าตัวไหมได้คุณภาพหรือเปล่าคำว่าคุณภาพของตัวไหมเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาได้คุณภาพอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องได้มาตรฐานผ่านอย.ไทยในเรื่องของการยกกระชับหรือว่าตัววัสดุเนี่ยที่สามารถที่จะใส่เข้าไปใต้ผิวได้ซึ่งบางคลินิกหลายๆที่นะคะมีการใช้ตัวไหมที่ไม่ได้คุณภาพทำให้เวลาที่เราใส่ไหมกลุ่มนั้นเข้าไปใต้ผิวอะดึงขึ้นหลังจากทำยังไงมันก็ยกมันมีเงี้ยงมันเกี่ยวขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากนั้นนั่นแหละตัวไหมพวกนี้มีโอกาสที่จะขาดหรือเปราะออกไปได้ง่ายเพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันก็เลยตกลงมาได้ค่อนข้างไวค่ะข้อที่สองนะคะยังอยู่กันที่ตัวไหมเมื่อกี้เราพูดกันในเรื่องของวัสดุต่างๆที่ควรได้มาตรฐานอันนี้เป็นลักษณะของตัวเงี้ยงไหมเงี้ยงไหมเนี่ยจริงๆมันมีหลายแบบมากๆเลยนะคะเขามีตั้งแต่ไหมชนิดที่เป็นไหมเรียบบางคนติดหูกับคำว่าไหมคอลลาเจนไหม พี ดี โอ หลายที่บอกว่าเนี่ยร้อยให้ไปเลยข้างละยี่สิบเส้นเวลาเราฟังเรารู้สึกว่าหูมันเยอะมากเนาะร้อยไปตั้งยี่สิบเส้นอะยังไงก็ต้องเห็นผลแน่ๆปรากฏว่าใช้ไหมที่เป็นไหมเรียบไม่ได้มีเงี้ยงนึกภาพว่าไหมเรียบก็คือไหมที่มันเหมือนเส้นผมของหมอแบบเนี้ยมันเรียบอะทุกคนมันจะเอาอะไรไปยึดเกี่ยวกับผิวได้แล้วก็พยุงผิวให้มันดูยกขึ้นได้ไม่ต้องคาดหวังเลยค่ะว่าผลลัพธ์ในเรื่องของการยกกระชับมันจะอยู่ได้นานและในกลุ่มสำหรับไหมที่มีเงี้ยงเราก็แยกออกไปอีกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราแยกตามอะไรหมอแยกตามการผลิตเงี้ยงละกันเนาะเป็นแบบบากกับแบบหลอแบบบากก็นึกภาพว่ามีเส้นอยู่เส้นหนึ่งเป็นเสาเรียบๆเขาเอาเลเซอร์มาบากออกเหมือนเราปอกกล้วยอะค่ะเงี้ยงก็จะเหมือนบานพับพับเข้าพับออกได้ค่อนข้างง่ายถามว่าร้อยแบบนี้ยกไหมยกเพราะว่ามันก็ยึดได้ยึดผิวได้ดึงไปก็ยกขึ้นแต่ความแข็งแรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นึกถึงบานประตูอะถ้าเราไม่ได้ล็อกเอาไว้แล้วลมพัดแรงๆมากๆอะบานประตูก็ขยับไปเรื่อยๆถูกไหมเงี้ยงไหมก็จะขยับไปเรื่อยๆเหมือนกันเมื่อเรามีการขยับไปหน้าไหมก็เลยตกลงมาได้ค่อนข้างไวต่อมาคือเงี้ยงแบบหล่อให้นึกถึงต้นงิ้ว ก้านกุหลาบ คือมันหล่อขึ้นมาเป็นเงี่ยงเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไม่ต้องไปบากอะไรออก เพราะฉะนั้นขั้วของเงี่ยงเขาจะมีความแข็งแรงมากๆ เวลาที่เราไปยึดกับผิวอ่ะ มันก็จะเคลื่อนหรือว่าเสียสภาพได้ค่อนข้างน้อย เมื่อเราเทียบกับเงี่ยงแบบบาก เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ ถ้าเราใช้ไหมลักษณะที่มีเงี่ยงจะยกได้ดีกว่าไหมเรียบ และใช้ไหมที่มีเงี่ยงแบบหลอ ก็จะยึดกับผิว แล้วก็ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยอยู่ได้ยาวนานกว่าไหมที่เป็นเงี่ยงแบบบากค่ะเมื่อกี้เราแยกกันในลักษณะของการผลิตเงี่ยงขึ้นมา ถัดมาจะเป็น pattern ของเงี่ยงค่ะ เราแยกเป็นสองแบบ เงี่ยงแบบยกเป็นเงี่ยงแบบสองทิศทาง คือข้างล่างเนี่ยมันจะโยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ข้างบนมันก็จะกดลง มันก็จะเข้าหากันแบบนี้ตามรูปนะคะ อีกแบบนึงเป็นเงี่ยงแบบล็อกละกัน เขาเรียกว่าเป็นเงี่ยงหลายทิศทาง เขาจะล็อกกันแบบนี้เป็นช่วงๆตามรูปที่เราเห็นเลย สองอันนี้ต่างกันยังไง ถ้าเงี่ยงแบบสองทิศทางเนี่ย ลักษณะของการใช้เงี่ยงแบบนี้เราต้องการที่จะเอาไปร้อยเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งผิวจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง พอเงี่ยงจะย้ายผิวขึ้นมากองอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วข้างบนเขาจะกดลงมาเหมือน fix ให้แน่น อันนี้เราเปลี่ยนทิศทางของผิวได้ค่อนข้างเยอะ แต่ข้อเสียของเขาอะถ้าสมมติว่าไหมขาดมันจะเคลื่อนตกมาได้ไวมากๆ หรือว่าการยึดของเขาเนี่ยบางทีมันยึดแค่ด้านบน ถ้าเราร้อยแล้วเราใส่ไหมเข้าไปอะค่ะ เราใส่ไหมไม่ได้สุดอะแล้วเหลือปลายไหมอยู่ค่อนข้างเยอะ เวลาเราตัดไหมทิ้งอะเราตัดส่วนที่ล็อกออกไป ดังนั้นส่วนที่ล็อกมันมีอยู่แค่เนี้ย ขยับเยอะๆ มันมันคานแรงตัวกล้ามเนื้อเราไม่ไหวแล้วค่ะ ก็จะเคลื่อนตกลงมาได้ง่ายขึ้น กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นเงี่ยงแบบ fix คือเงี่ยงแบบหลายทิศทาง อันนี้เขาจะล็อกกันเป็นตำแหน่งช่วงๆ ต่อให้ไหมแบบนี้เขาขาดท่อน ขาดท่อนออกไปหลายๆท่อน แต่มันก็ยังคงมีบางท่อนที่มันยึดกันอย่างเงี้ยอยู่ มันก็ไม่ได้ทำให้ผิวในตำแหน่งนั้นอะเคลื่อนตกลงมาได้ง่าย แต่ข้อเสียของเงี่ยงแบบนี้ค่ะ เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งผิวจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้เยอะเท่ากับเงี่ยงอีกแบบหนึ่ง เพราะเขาออกแบบมาเพื่อให้ fix ให้แน่น แต่ถามว่ารอยแล้วยกไหมคำตอบคือยกค่ะ แต่วิธีในการร้อยแค่ต่างกันนิดหน่อย ดังนั้นถ้าเราใช้เงี่ยงแบบ fix เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยอยู่ได้นานกว่าเงี่ยงแบบสองทิศทางแบบยก เพราะว่าการเคลื่อนตัวของไหมมันน้อย แต่จำนวนเส้นไหมมันจะต้องใช้มากขึ้นถูกไหม เพราะเราอะดึงไม่ค่อยขึ้นในการใช้เงี่ยงแบบ fix แต่ในปัจจุบันค่ะเราก็จะมีการแบบมีเทคนิคต่างๆที่จะผสมเงี่ยงสองแบบเนี้ยมาใช้ร่วมกัน ตรงไหนที่เราอยากยกเยอะ เราก็ใช้เงี่ยงแบบดึงขึ้นเป็นแบบสองทิศทาง ตรงไหนที่เราอยากจะล็อกให้มันแน่นขึ้น เราก็เอาเงี่ยงแบบ fix มาใช้ค่ะมาที่สาเหตุที่สามกันต่อนะคะจำนวนเส้นไหมไม่เพียงพอกับปัญหาที่เรามี หมอจะชอบเจอคนไข้กลุ่มหนึ่งที่เขาอะรู้สึกว่าเขาร้อยมาแค่ประมาณบางทีแค่สามเดือนอะพอถามไปถามมาว่าครั้งก่อนหน้าร้อยยังไงมาบ้างคะ ร้อยไหมแบบไหนร้อยมากี่เส้น ส่วนมากนะจะพูดว่าร้อยมาสองเส้นคือในความคิดของหมอก็รู้สึกว่า เอ้ย ตกใจทำไมร้อยแค่สองเส้น เขาบอกว่าร้อยแบบนี้ เส้นหนึ่งวางตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งวางตรงนี้ ทุกคนนึกภาพว่าการร้อยไหมอะ เวลาเราจะดูว่าในแต่ละเส้นอะ มันจะยกได้ขนาดไหน คือนิ้วมือของเราแต่ละนิ้วเราก็วางไปตามหน้าเลยค่ะ หนึ่งนิ้วแทนไหมหนึ่งเส้น ว่ามันจะยกได้ขนาดไหน สมมติว่าหมอวางไหมแค่เนี้ย มันก็ยกได้เท่านี้ ตรงนี้ยังไม่ได้ถูกเก็บไป หมอวางตรงนี้ ตรงนี้ก็ถูกยก ตรงนี้ก็ไม่ได้ถูกยก เพราะฉะนั้นการวางไหมให้ทั่วถึงอะถ้าเป็นการร้อยแบบปกติทั่วๆไปเป็นวิธี basic แบบธรรมดา ใช้ไหมเงี่ยงแบบธรรมดา ควรจะมีอย่างน้อยคือข้างละห้าเส้น ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขกระเปาะแก้ม ช่วงมุมปาก ช่วงหน้าแก้มให้ถูกยกขึ้น จะใช้มากกว่านั้นก็แล้วแต่เทคนิคที่เราจะใช้ ดังนั้นการที่เราจะคอยมาประเมินว่า เวลาที่เราจะร้อยไหมไปแล้วเนี่ย มันจะยกได้ขนาดไหนต้องใช้ไหมกี่เส้น จะไม่ได้ดึงผิวขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันคือการให้ความหวังคนไข้มากเกินไป เราจะยึดติดกับว่าไหมจะต้องร้อยแล้วยกแบบนี้ ทุกคนรู้ไหมว่าการดึงแบบเนี้ย คือการประเมินว่าถ้าเราผ่าตัดดึงหน้า เราจะดึงผิวคนไข้ได้ขนาดไหน แต่การร้อยไหมคือการวางแบบนี้ค่ะ แล้วรองโกยขึ้น หมอว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะว่า คือบางทีเราอยากจะยกให้มันเยอะอะจำนวนเส้นมันก็อาจจะต้องมากขึ้น และถ้าเราใช้จำนวนเส้นที่น้อย แต่วางห่างกระจาย เช่นบอกหมอว่าเออเนี่ยเราแบบขอเป็นสักสามเส้นได้ไหมดึงตรงนี้สักสอง ตรงนี้สักเส้นหนึ่ง ยิ่งเราวางไหมห่างกันเท่าไหร่ เรามีโอกาสที่จะเกิดริ้วไหมได้มากขึ้น เราจะใช้แรงของแต่ละเส้นที่มากจนเกินไป เพราะเราต้องดึงมากขึ้น เพื่อให้หน้าคนไข้ถูกยกขึ้น ยิ่งดึงมาก เยี่ยงไหมจะยิ่งเสียสภาพได้มากขึ้น มีโอกาสที่จะเคลื่อนแล้วก็ตกลงมาได้ไวขึ้นนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เทคนิคในการร้อยไหม จริงๆ ถ้าจะพูดเทคนิคในการร้อยไหมมันค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ว่าหมอขอโฟกัสไปแค่จุดจุดเดียวเลยค่ะ คือการทำยังไงให้ไหมที่เราร้อยเข้าไปแล้วอ่ะ มัน fix กับผิวของเราให้ได้แน่นที่สุด เพราะมันจะเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัวแบบแรงหลักอะในการพยุงผิวที่เราดึงเขาขึ้นมา มันก็จะมีหลายๆวิธีค่ะ แบบใช้เงี่ยงไหมแบบ fix ที่บอกเมื่อกี้ใช้จำนวนเส้นที่มากขึ้นในการแบบมีพื้นที่ในการล็อกให้มากขึ้น หรือการใส่ไหมกลับเข้าไปในหน้าอีกทีหนึ่งงงใช่ไหมว่ามันคืออะไร การร้อยไหมแบบปกติคือใส่เข้าไป ดึงขึ้นแล้วก็ตัดทิ้งค่ะ ปลายไหมส่วนที่เหลือในลักษณะของไหมบางยี่ห้อ หรือเงี่ยงบางเงี่ยง ยังคงมีเงี่ยงหลงเหลืออยู่ เราสามารถเอาเงี่ยงเนี้ยมาใช้ประโยชน์ต่อได้ค่ะ คือเราใส่กลับเข้าไปบนหน้า ก็คือเปลี่ยนแนว ไหมจะกลายเป็นตัว วี คว่ำแบบเนี้ยเขาจะมีจุดยึดตรงเนี้ยที่ค่อนข้างแน่น แน่นกว่าไหมเส้นเดียวๆค่ะ แล้วก็บางบางไหมนะคะ ที่ยังคงมีเงี่ยง การที่เราใส่กลับเข้าไปอ่ะ มันสามารถที่จะพยุงแล้วก็ยกผิวในตำแหน่งบริเวณนั้นขึ้นมาได้เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ คือการผูกไหม การผูกปมไหมเหมือนเราแบบเวลาเย็บแผลเขาก็ต้องผูกปมไหมให้มันแน่นขึ้น เหมือนให้ไหมสองเส้นแต่มันต้องเป็นสองเส้นมาผูกด้วยกันนะคะ สองเส้นแบบนี้แล้วก็ไหมมาผูกปม มันก็จะยึดให้มันแน่นขึ้น ดีกว่าตัดไหมแล้วก็ลอยๆอยู่บนหน้าของเราค่ะ ถัดไปนะคะ สาเหตุที่ห้า เราเริ่มกลับเข้ามาสู่ในหน้าของคนไข้เองบ้างสำหรับสาเหตุที่ห้าเนี่ยก็คือปัญหาผิวของคนไข้หรือปัญหาที่มีเนี่ยไม่ได้เหมาะสมกับการร้อยไหม เอาที่ผิวก่อน การร้อยไหมเนี่ยผิวที่เหมาะสมกับการร้อยไหมคือไหมมันมีเงี่ยงแล้วไปยึดกับผิว ถ้าผิวเรามีความแน่น มีความ firm ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับความแบบห้อยลงมานะคะ จับไปแล้วมีความแน่นเนี่ยแน่นอนว่า ผิวเรามีพื้นที่ในการที่จะยึดเกาะกับไหมได้มากกว่า คนไข้ในกลุ่มที่แบบจับไปแล้วผิวยวบ ผิวหลวม ผิวขาดคอลลาเจนเยอะ คนไข้กลุ่มที่ผิวขาดคอลลาเจนเยอะ มีโอกาสที่ไหมจะตกแล้วก็เคลื่อนลงมาได้ง่ายกว่า คนไข้กลุ่มที่ผิวแน่นถัดมานะคะ ปัญหาไม่ได้เหมาะกับการร้อยไหม แน่นอนว่าไหมสามารถที่จะยกกระชับผิวขึ้นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูคล้อยลงมาเนี่ย ไหมมันดึงได้หมดแล้วค่ะ แม้กระทั่งคนไข้ที่มีกลุ่มไขมันสะสมบนหน้าเยอะ และดูเหมือนว่ามีแก้มห้อยตกลงมา เอาไหมไปดึงมันก็ขึ้นค่ะ แต่เราไม่ได้ดึงแค่ผิวที่มันคล้อย แต่เรากำลังไปดึงไขมันที่ค่อนข้างหนัก ยกขึ้นไปค่ะ ไหมเนี่ยแค่ลำพังต้องมาสู้แรงกล้ามเนื้อตอนขยับหน้าแล้ว ยังคงต้องมาพยุงไขมันที่หนักอยู่ แน่นอนว่ามันถ่วงเราตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงได้ไวกว่าคนไข้กลุ่มที่ไม่ได้มีไขมันสะสมบนใบหน้าเยอะค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ หก การดูแลหลังจากการร้อยไหมค่ะ ไม่ใช่ว่าร้อยไหมเสร็จไปแล้ว คุณหมอเลือกไหมให้ค่อนข้างดีเลยคุณภาพดีดีเงี่ยงก็แข็งแรงมากๆเลย ร้อยไปเทคนิคก็ดีมากโหหลังร้อยเสร็จหน้ายกมากๆ แต่กลับไปแล้วใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้นะคะ การดูแลก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆที่จะให้ผลลัพธ์อยู่ได้นาน โดยเฉพาะช่วงหนึ่งเดือนแรกหลังจากการร้อยไหมค่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทุกคนอาจจะคิดว่าหลังจากร้อยไหมไปแล้วอะดึงไหมไปหน้าดูยก แต่ตอนนั้นอะเรามีแค่เงี่ยงไหมที่ไปเกาะกับผิว ถ้าหมอกดเงี่ยงแรงๆ มันก็ตกค่ะ เราอ้าปากกว้างๆ ไหมก็ครูดแล้วก็เคลื่อนตกลงมาได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวมายึด หรือว่ากาวที่มันจะมาเชื่อมระหว่างไหมกับผิวของเรา อันนั้นคือคอลลาเจนหรือว่าพังผืดที่มันรอที่มันจะสร้างแล้วก็เกิดขึ้นค่ะ แต่ใช้เวลา มันใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนกว่าที่ร่างกายของเราอ่ะจะผลิตและสร้างเขาออกมา เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลไงคะว่าทำไมคุณหมอหลายๆท่านถึงบอกว่าเนี่ยร้อยไหมไปแล้วนะ อย่าขยับหน้าแรงๆ อย่าไปกด อย่าไปนวดหน้า ประมาณหนึ่งเดือน เพราะเราไม่ต้องการให้ไหมเนี่ยตกลงมาได้ไว และรอให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยสร้างขึ้นมาก่อน ดังนั้นถ้าหนึ่งเดือนมันตกลงมาแล้วเนี่ยไม่ต้องคาดหวังเลยว่าพอคอลลาเจนสร้างมันจะยกขึ้นมาอีกมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ การดูแลก็เลยค่อนข้างสำคัญมากๆค่ะ แล้วก็ทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ คือ หก สาเหตุที่หมอจะมานั่งวิเคราะห์ให้เราฟังนั่นแหละค่ะว่าทำไมเราร้อยไหมมาแล้วอยู่ได้ไม่นาน ลองกลับไปคิดดูนะคะว่าเราอะมีหนึ่งในหกข้อนั้นหรือเปล่า มันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราอยู่ได้ไม่นาน ครั้งหน้าเราจะได้รู้ทัน เราจะได้เตรียมตัวมากขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะได้คุ้มกับความเจ็บของการร้อยไหมค่ะ ผลลัพธ์เราจะได้อยู่ได้นานขึ้น เหมือนที่เขาเคยบอกว่าบางคนอยู่ได้ตั้งสองปีเลยและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหนหมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดไปค่ะ